ช่วง ถามมาจัดให้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมม้าซีโปรฮอส
เพื่อนๆครับเพื่อนชาวรายการตะลอนขี่ทุกท่านครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของรายการนะครับผมมีชื่อช่วงว่าถามมาจัดให้นะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมม้าซีโปรฮอสนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของรายการนะครับก็ช่วงนี้เราจะเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพม้านะครับการเลี้ยงม้าการให้อาหารม้าและอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับม้านะครับหากท่านมีปัญหาคาใจที่ถามใครไม่ได้ตอบใครไม่รู้นะฮะ ถามมาที่เราได้ครับผมที่เบอร์ 0860901015 หรือ 0855525613 ทิ้งคำถามของท่านไว้ครับทางรายการของเราจะไปถามเกี่ยวกับกูรูเรื่องนั้นๆที่ท่านต้องการจะทราบมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้ทราบในช่วงต่อๆไปนะครับผมวันนี้ทางรายการของเราครับผมก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะอำเภอชะอำนะครับเพื่อที่จะมาหาพี่ดุ๊กชะอำนะครับผมหลายท่านรู้จักกันดีนะครับคือพอดีว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านโทรเข้ามานะครับบอกว่า อยากจะทราบว่า กีฬา Extreme Cowboy เนี่ยใครเป็นคนริเริ่มนะครับผมแล้วก็ริเริ่มมาเพื่ออะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาถามกับพี่ดุ๊กครับผมเพื่อให้คลายข้อสงสัยในเรื่องนี้นะครับและตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับพี่ดุ๊กแล้วนะครับผมสุรพงษ์บรรณเกียรติครับ สวัสดีครับพี่ดุ๊กสวัสดีคร
สวัสดีคัรับเก่งยินดีครับ
บ
ครับ
เพื่อนที่สงสัย นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Extreme Cowboy ครับพี่
ครับ
ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรครับพี่ถึงได้จัด Extreme Cowboy ขึ้นมาและจัดมาเพื่ออะไรครับพี่ครับ
ครับแรงบันดาลใจก็อยากเห็นคาวบอยไทยมีกีฬาแล้วก็มีการขี่ม้า ปฏิบัติภารกิจในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงแล้วก็ถูก ลักษณะการขี่ที่ได้มาตรฐานนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เพิ่มกิจกรรมให้กับวงการขี่ม้าเวสเทิร์นของเราหรือว่า ไทยคาวบอยคาวบอยไทยนี่แหละครับเวลามีจัดแข่งขันอะไรเด็กๆก็จะได้มีกิจกรรมเพิ่มเสริมประสบการณ์ทั้งตัวม้าและก็ตัวผู้ขี่เองด้วยครับ
ครับผม ครับ อ๋อครับแล้วอย่างนี้ครับพี่ตรงเนี้ยพี่จัดมานานแค่ไหนแล้วครับผม
เริ่มเมื่อ
กี่ครั้งนะจัดมากี่ครั้งแล้ว
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
อ๋อเริ่มปีที่แล้วเองเหรอครับพี่
ปีเดียวครับนี่กำลังก้าวขึ้นปีที่2ครับผม
อ๋อครับ
ก็เมื่อปี 2555 นะครับต้นปี งานแรกที่เปิดตัวเลยก็เป็น Horse Lover ฮะ Horse Lover ที่พัทยา
พี่ออฟ
ครับพี่ออฟพัทยาเป็นคนจัดครับผม
พี่ออฟพัทยาคนจัด ครั้งที่สอง
ครั้งที่2ก็งาน พัทยา International Livestock ครับผม
ของพี่
ของพี่โกยครับผมวัชราปาละนะครับไทยคาวบอยร่วมกับทางสมาคมบรามันที่จะมีการประกวดวัวด้านหลังสนามก็มีการแข่งขัน
โกย บก วัชราภาระ ไทยคาวบอย
barrel racing ชิงถ้วยพระราชทานแล้วก็มีกีฬา extreme ประกอบเข้าไปด้วยครับ
ชิงถ้วยพระราชทานอันนั้นจำได้ ใช่ใช่
สนามที่3ก็เป็นที่ศาลายา ขอโทษครับไม่ใช่ศาลายาครับที่กำแพงแสนครับม.เกษตรครับภาควิชาสัตว
อ๋อมอเกษตรกำแพงแสน
บาลนะครับแล้วก็ไปที่อสค
ครับ
ครับงานพี่นพดลเป็นงาน
หมวกเหล็ก
Cowboy Festival ครับและงานสุดท้ายของปีที่แล้วก็ที่ค่ายธนรัตน์เป็นงานของพี่เกราะนะครับ
อ๋อที่ปราณ
SN Farm แต่ว่าจัดที่ค่ายธนรัตน์ที่งานประกวดวัวที่ปราณบุรีครับผม
อืมครับผมและครั้งล่าสุดจะมีที่ไหนครับพี่ครับและมีเมื่อไหร่ครับพี่
ไม่กี่วันนี้แล้วครับวันที่ 26-27 เมษายน 2556 ที่จะถึงนี้แล้วครับผม
อ๋อก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วสองสามวันนี้เอง
ใช่ครับใช่
อ๋อรูปแบบของสนามนะครับพี่ ได้มีการเผยแพร่รูปแบบของสนามหรือว่าได้มีการ ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รับรู้บ้างหรือเปล่าครับผม
ครับก็ทำคลิปในการสาธิตการขี่ Extreme Cowboy เกมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ on air ที่ YouTube เว็บไซต์ horsethailand.com แล้วก็ facebook.com นะครับ
ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นสนามใหม่
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากคราวที่แล้วหลายด่านอยู่เหมือนกัน
ครับจะมี 2ฐานที่เปลี่ยนไป3ฐานนั่นแหละครับที่เปลี่ยนไปจำนวนฐานเท่าเดิมคือ8ฐานเดี๋ยวจะร่ายให้ฟังดังนี้นะครับ
ใช่ไหมครับ ครับผม
พอสตาร์ทจับเวลาปุ๊บก็เข้าฐานที่ 1 เป็นการสลับแก้วนะครับผู้ขี่ก็ต้อง
ฐานที่หนึ่ง ครับ
เบรกม้าเป็นวิธีการทำม้าให้ช้าที่สุดในช่องทางที่แคบ
อ่าฮะครับ
ครับผมแล้วก็สลับมาแก้วจากหัวเสา1ไปหัวเสาที่
ไป ครับผม
2 นะครับหรือว่าซ้ายหรือขวานี่แหละครับเขาจะจัดไว้ให้
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปครับในฐานที่ 2 ฐานที่2ก็จะมีความเรื่องอ้อมถังหรือ
ฐานที่สอง
barrel racing มาเกี่ยวข้องนิดหน่อยคือเป็นเทคนิคการเลี้ยวอ้อมถังแต่ต้องวิ่งไปเก็บของก่อนไปเก็บตะกร้าไปถือตะกร้ามาแล้วก็อ้อมถังกลับมาแล้วก็วางในถังแรก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อ้อมกลับไปในทางที่ถูกต้องตามคลิปที่สาธิตครับผม
ฐานที่สามครับ
ฐานที่3ก็เป็นอัศวินแทงเป้าครับ
หยิบไม้ไปแทงเป้า
ครับจะหยิบไม้หรือว่าเราคล้ายๆทวนนั่นแหละครับหยิบให้ได้แล้วก็วิ่งไปจะเดินจะ
ครับ
trot หรือว่าจะ canter gallop ไม่เป็นไรครับ
ครับ
แทงเป้าให้ได้เป้าก็ล้มไปนั่นคือฐานที่3สนุกมากครับ
และต่อเนื่องด้วยสถานที่สี่
ฐานที่4ครับฐานที่4ก็จะ แตกต่างแล้วก็สนุกมากก็คือบ่วงบาท
บ่วงบาท
ครับเป็นการใช้เชือกครับใช้เชือกนี่เราไม่ได้ใช้แบบโอ้โหแบบนัก roping อะไรแบบนั้นแล้วก็คล้องปุ๊บไปเพียงแต่จับเชือกจากหลักมานะครับแล้วก็ขี่ม้านำเชือกมีที่เป็นเปิดหน้าบ่วงอยู่แล้วนะครับไปคล้องเสาหรือซุงที่เรากำหนดไว้เสาก็จะมีแง่มีคล้ายๆเขาวัวนั่นแหละครับทำให้เสาเชือกบ่วงนั้นรัดตัวง่ายแล้วก็แค่ดึงไปจากจุดลากไปให้ถึงจุดที่กำหนดนะครับต้องถึงจุดที่กำหนดด้วยนะครับ
ครับผมครับผม ครับ ไม่ถึงไม่ได้
แล้วก็ ไม่ถึงไม่ได้ครับไม่ให้คะแนน
เลยไม่เป็นไร
เลยไม่เป็นไรครับแล้วก็ปล่อยเชือกนะครับครับผมปล่อยเชือก
ครับผม อ๋อและฐานที่ห้า
ครับผมฐานที่5ก็เป็นฐานซิกแซกครับ
ซิกแซกครับ
ซิกแซกหรือ pole bending นะครับก็มีการขี่วิ่งไปอ้อมถังน้ำมันแล้วก็กลับมา
ครับ
อ้อมซิกแซกซิกแซกซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวา
ฐานที่หกต่อ
นะครับแล้วกลับไปที่มุ่งหน้าสู่ฐานประตูม่านเป็นฐานที่6นะต้องเข้าไปให้ได้ม้าต้องผ่านไปให้ได้นะครับ
อืม
ส่วน
ฐานที่เจ็ด
ฐานที่ 7ก็จะเป็นเครื่องกีดขวางครับฐานที่กระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
ครับ ครับผม
ฐานที่8ก็มาสลับแก้วบนหัวเสาอีกครั้งหนึ่งก่อนเข้าเส้นชัย
เช่นเดิม ครับ
ครับ
พี่ดุ๊กครับและพี่ดุ๊กมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆไหมครับผม เกี่ยวกับเรื่อง Extreme Cowboy เนี่ยครับ
ครับสำหรับท่านที่สนใจกีฬา Extreme Cowboy Games นะครับไม่ว่าจะ ร่วมแข่งขันหรือว่าจะจัดเล่นสนุกสนุกเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในข้อของตัวเองหรือในวิถีชีวิตของตัวเองก็ยินดีนะครับก็ดูใน YouTube ครับก็ search คำว่า Extreme Cowboy Games นะครับ2012 หรือ 2013 ก็ได้แต่ที่จะแข่งขันปีนี้ก็ให้ที่ 2013 นะครับแล้วก็ใน horsethailand.com ครับก็จะมีกระทู้ปักหมุดอยู่นะครับเกี่ยวกับสนามกีฬาสนามสาธิตคลิปสาธิตการขี่ม้า Extreme ในครั้งนี้ครับผมแล้วก็ใน Facebook ที่อยู่ในหมวดของพวกคาวบอยหรือพวก Horse Lover นะครับผมแล้วอยากให้ทุกคอกได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการขี่ม้า เชิงสันทนาการมีการขี่ม้าแบบทำงานได้คู่ไปกับม้าได้ทั้งคนทั้งม้ามีประสบการณ์ร่วมกันแล้วก็มีทักษะที่ดีผจญกับสิ่งต่างๆที่จะเจอในฟาร์มในภูมิประเทศต่างๆได้นั่นถือว่าเป็นเรื่องสุดยอดหรือสุดขั้วนั่นคือ Extreme ครับ
โอ้โหครับผม และเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆก็คงจะได้รับทราบเกี่ยวกับการจัด Extreme Cowboy รูปแบบสนามหรือ จุดมุ่งหมายของการจัด Extreme Cowboy ไปแล้วนะครับผม อย่างนี้นะครับนี่ก็คือ ชีวิตคาวบอยแบบบ้านๆของเรา
ครับ
นะครับต้องขี่ม้าได้ทำงานได้ด้วยไม่ได้ขี่เล่นกันอย่างเดียวนะฮะบางทีเราต้องใช้ม้าในการในไร่ของคุณจริงๆนะครับผม และสุดท้ายนี้ครับผม ถ้าท่านใดนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับม้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเกี่ยวกับม้านะครับขอย้ำนะครับว่าอย่าเก็บไว้คนเดียวฮะปัญหาต่างๆมีทางแก้ตลอดครับมาหาเรา มีปัญหาอะไรถามเรามาได้เราจะถามกูรูเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆมาตอบท่านเหมือนอย่างในคลิปนี้ท
ครับ
ี่มีคนถามเรื่องเกี่ยวกับ Extreme Cowboy มานะฮะเราก็จะมาถามกับพี่ดุ๊ก
ครับ
นะครับผมเพื่อที่จะได้ไขความ ข้อข้องใจต่างๆที่อยู่ในใจของท่านนะครับและช่วงนี้นะฮะก็สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมม้า C Pro Horse นะครับผม และคราวหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับใครจะมีเรื่องอะไรมาให้เราถามให้เราได้ไป ศึกษากันอีกนะครับก็ติดตามกันตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับผม
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ